จีวอนเราหิวน้ำจังเลย เราไปซื้อน้ำที่สหกรณ์กันก่อนไหม
เรากำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย ไปกันเถอะ
พี่ดิวครับ เอาน้ำขวดหนึ่งครับ ว่าน้ำขนมหน่อยดีวะ ไปเราไปเล่นต่อกันดีกว่า
เฮ้ยเพื่อน พี่ดิวทอนเงินเราผิดอะทำไงดีวะ เอาไปคืนดีไหม
ไม่เป็นไรหรอกแถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด งั้นเราเอาเงินแบ่งกันดีกว่า ไปเราไปเล่นกันต่อดีกว่า
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งไป พี่ได้ยินมาว่าพี่ดิวทอนเงินน้องผิดเหรอ
พี่อย่าไปฟ้องครูนะไม่งั้นผมโดนลงโทษแน่ๆเลย
น้องๆรู้ไหมว่าสิ่งที่น้องๆทำมันผิดนะ ถือว่าเป็นการลักขโมย พี่ว่าน้องๆเอาเงินไปคืนดีกว่านะคะ
เฮ้ย เงินขาดไปตั้ง40 บาทแน่ะ หายไปไหนนะ หรือว่าเราทอนผิด ครูครับ วันนี้เงินที่ผมขายสหกรณ์หาย40 บาทครับ หรือว่าผมทอนผิดครับ
ไม่เป็นไร อ่ะครับนักเรียนครับวันนี้เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์นะครับ ความซื่อสัตย์คืออะไรนักเรียนพอทราบไหมครับ ความซื่อสัตย์คืออะไรยกตัวอย่างให้ครูฟัง
ไม่ลักขโมยของคนอื่น
อะไรนะอ่ะแป๊บนึงให้เพื่อนพูดก่อนพูดว่าอะไรนะครับ ไม่ลักของคนอื่นมีอะไรอีกครับ
ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองมีใครอีกไหมครับ
ไม่ลักขโมย
ไม่ลักขโมย
เจอเงินแล้วไปหาเจ้าของ
เจอเงินแล้วไปหาเจ้าของไม่ได้ครับ ซื่อสัตย์มีด้านอื่นไหมเกี่ยวกับการที่เราสามารถปฏิบัติตัวให้ซื่อสัตย์ต่อ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ คุณครูครับผมมีเรื่องจะมาสารภาพครับ
เรื่องอะไรล่ะ
ตอนเมื่อตอนกลางวัน ที่เงินที่สหกรณ์หายไป40 บาทพี่ดิวเป็นคนทอนให้ผมผิดครับ
ตอนนี้พวกผมยังไม่ได้คืนตังค์ให้พี่ดิวครับ
แล้วเงินอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับ
อ่ะวางไว้ ครับครูจะสอนเรื่องของ ความคิดตรงนี้ให้ฟังนะครับ เป็นนักเรียนนะครับต้องมีความซื่อสัตย์ นะครับความซื่อสัตย์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรากลายเป็นเด็กที่ดีนะครับการความซื่อสัตย์ของเราก็คือการไม่นำ เงินของคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ของเราเป็นของตัวเองนะครับแล้ว ถ้ามันมีการอะไร ทอนผิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องคืนถูกไหมครับไม่ใช่อะไรเอาไปใช้เองเนี่ยอันนี้แสดงว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์ถูกไหมครับ ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกครูจะไม่ทำโทษอะไรนะครับอันนี้จะเป็นแค่การตักเตือนนะครับครั้งหน้านะครับต้องปรับปรุงตัวเองนะครับถ้ามีการทอนเงินผิดนะครับต้องทำไง
เราไปคืนเจ้าของ
เอาไปคืนนะครับอ่ะโอเคครับ
ครูครับ ผมขอโทษครับต่อไปนี้พวกผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ครับ
พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดขึ้นมีในตนเอง เพื่อจักเติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง